นี่เปล่าอันนี้เปล่าเหมือนกันป่ะลากที่จุดไปหาจุดสิจุดไปหาจุดสิ เย้อันไหน
โอ้โห
ต้องลากไปอันนี้หรือเปล่ามันขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่เขาตั้งใจขนาดนั้น
พร้อมนั่งเล่นดี นั่งบนตักนั่งตักดี
ป๊าป๊าไปตรงไหนพี่พร้อมก็จะตามไปนะ
นั่งตักดี นี่ไงพร้อมดูนะเห็นไหมลากจุดกับจุดนี่ลากจุดไปหาจุดนี่ดูนะ เห็นไหมนั่งดีๆนั่งดีๆลองดูซิอันไหนเหมือนกันพร้อมลองดูว่าอันไหนเหมือนกันอันนี้เหมือนกับอันไหนครับทำที่จุดจุดอยู่ไหนจุดอยู่ตรงนี้
เอาเออ
อันไหนเหมือนกันป่ะสองจุดนี้ป่ะ จุดไหนอีก ง่วงไหมครับ
ตั้งใจอะไรขนาดนี้พี่พร้อม
โอ้ยากนะเนี่ย ดูขนาดเรือ ขนาดอันนี้
ขนาดกลางขนาดกลาง
อันกลางอันกลาง
อืม
อันไหนอันไหน
อันใหญ่อันใหญ่
อันริมอันริม ไปอันนี้ นี่ไงพร้อมลองทำสิ นี่ เย้ปรบมือ ปรบมือพร้อมเก่งไหม เก่งเหรอ อันนี้อ่อน